สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็จะมา แนะนำดินนะครับ ที่ใช้สำหรับ ปลูกชวนชมนะครับ ที่บ้านผมก็ใช้เป็นดินถุงนะครับ ที่ขายตามร้านต้นไม้ทั่วไปนะครับ ที่ 5 ถุงร้อย 6 ถุงร้อยนะครับ แล้วแต่บางที่นะครับ แล้วก็ มี กาบมะพร้าวสับนะครับ แล้วก็มีขุยมะพร้าวนะครับ แบบนี้ อันนี้เป็นขี้วัวนะครับ ถ้าเพื่อนๆหาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ หรือบ้านใครหาได้ขี้วัวขี้ไก่ใส่ได้หมดนะครับ สำหรับสูตรนี้สำหรับคนที่ หาใบก้ามปู ยากนะครับ แถวบ้านผมจะหายากนะครับ ก็แนะนำให้เป็นสูตรนี้ได้นะครับสำหรับปลูกชวนชม แล้วก็จะเอามาคลุกเคล้ากันนะครับ อัตราส่วนไม่มีตายตัวนะครับ ใช้ กะเอานะครับ แล้วก็ผสมกันให้เข้ากันเลยครับ ทำแบบนี้เรื่อยๆครับ ให้มันผสมเข้ากันดีนะครับ อันนี้หน้าตาตอนคลุกเสร็จแล้วนะครับ เพื่อนๆ ดินที่ออกมาก็ประมาณนี้นะครับ น่าใช้มาก ดินนี้บอกเลยว่าใช้ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องใบก้ามปูนะครับ อันนี้สำหรับคนที่หาใบก้ามปูยากนะครับ แล้วก็ ประหยัดงบด้วยนะครับ ซื้อดินถุง ซื้อกาบมะพร้าวสับ ซื้อขุยมะพร้าวนะครับ แล้วก็ขี้วัวขี้ไก่ก็ถ้าบ้านใครหาง่ายก็ใส่ได้นะครับ ถือว่าโอเคเลยดินสูตรนี้นะครับ ที่บ้านผมใช้ปลูกแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆหาใบก้ามปูได้หรือว่าแถวบ้านหาง่ายกว่า แล้วก็ถูกกว่าก็แนะนำเป็นใบก้ามปูนะครับ เอาตามที่เราหาได้ง่ายนะครับ แล้วก็สะดวกกับการใช้งานของเรานะครับ อันนี้ก็เป็นกาบมะพร้าวชิ้นใหญ่นะครับ ผมจะไม่ใช้เลยนะครับ ถ้าเป็นใหญ่ๆแบบนี้ จะเอาไว้รองก้นกระถางนะครับ ผมจะไม่เอามารวมใส่นะครับ เพราะว่าชิ้นมันใหญ่ กลัวรากมันจะไม่เดินนะครับ แล้วก็แทงไม่ทะลุนะครับ ก็จะไม่ใช้นะครับ ถ้าใครที่ชอบแบบว่าปลูกต้นไม้อยู่บ้านชอบปลูกต้นไม้เยอะๆนะครับ ก็แนะนำให้ซื้อเป็นกระสอบนะครับ อย่างของผมก็ซื้อขุยมะพร้าวเป็นกระสอบ แล้วก็ดินถุงก็ซื้อเป็นกระสอบนะครับ แล้วก็กาบมะพร้าวสับก็ซื้อเป็นกระสอบ เดี๋ยวจะพาไปดูต้นไม้ที่ผมใช้ดินปลูกนะครับ ว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็เป็นหน้าตาต้นไม้ที่ผมใช้ดินปลูกทั้งหมดนะครับ ก็จะใช้ได้หมดนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆมากครับที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ